สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็ตื่นเช้านะคะ เพราะว่าเตรียมตัวแพ็คของแล้วก็เดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่เมืองแห่งปราสาทปุยฝ้าย Pamukkale นะคะ ซึ่งก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง จากเมืองเชสเม่ที่พวกเราพักนะคะ ตื่นเช้าก็เตรียมขึ้นรถบัส ซึ่งก็เดินทางไปสถานีรถบัสจากที่พักประมาณหนึ่งกิโล พวกเราจะเดินทางจากสถานีรถบัสเชสเม่ไปที่เมืองอิซมีร์แล้วก็ไปต่อที่เมืองเดนิซิลนะคะ ซึ่งก็ระหว่างทางก็ขึ้นรถบัสดูวิวสองข้างทางบรรยากาศดีมากๆ นี้พวกเราก็มาถึงเมืองอิซมีร์แล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปยังเดนิซิลไปกันต่อเลย ก็ขึ้นรถบัสนะคะ พวกเราก็จะซื้อตั๋วไป Pamukkale พวกเราก็ใช้บริการของรถบัสบริษัท Pamukkale นะคะ ซึ่งก็บริการดีดีมากๆ แล้วก็มีบนรถบัสของที่ตุรกีนี้เขาก็ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็คนไม่เยอะมากนะคะ ถือว่าประทับใจ แต่ว่าเหมือนจะเอนนอนไม่ค่อยได้ ระหว่างพวกเรารอรถบัสนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง พวกเราก็หิวก็มาดูที่ร้านนะคะ ร้านค้า เขาก็จะขายเหมือนขนมของกิน แล้วก็พวกเอ่ออาหารเช่นสเต็กเบอร์เกอร์แบบนี้เขาก็จะกินเป็นขนมปังมันฝรั่งทอดอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นพวกเราก็ได้เวลาเดินทางกันแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศในรถบัสนะคะ ก็จะมีของกินขนมแจกแล้วก็น้ำดื่มที่เป็นแบบแพ็กเกจเก๋ๆ แล้วก็มีพวกน้ำส้มโค้กเป๊ปซี่ให้ด้วยนะคะ สังเกตว่าระหว่างทางเขาก็จะมีต้นส้ม ซึ่งส้มออกลูกน่าอร่อยมากๆ ส้มเกิดสองข้างทางกันเลยทีเดียว เมืองเดนิซิลนี้ก็เป็นเมืองที่เป็นจุดศูนย์กลางที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่น เมืองคาปาโดเกียหรือว่า Pamukkale รถบัสที่ตุรกีก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มี เอ ซี มี Wi-Fi เอ่อ แต่ว่าห้องน้ำนี่จะไม่มีนะคะ เขาก็จะจอดให้ตามสถานีต่างๆ แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำได้ จากนั้นพวกเราก็ไปต่อมินิบัสอีกทีนึงนะคะ จากเดนิซิลถึงปามุคาเล่อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงอันนี้เป็นที่พักของพวกเรานะคะ ที่เมืองปามุคาเล่ สำหรับปามุคคาเล่ก็จะเป็นเอ่อเหมือนอำเภอเล็กๆนะคะ ซึ่งก็เอ่อจุดเด่นก็คือจะมีปราสาทปุยฝ้าย ปราสาทหินปุยฝ้าย เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูพรุ่งนี้ นี่ก็คือเป็นที่พักที่พวกเราจองก็จะเป็นลักษณะแบบครอบครัวก็คือจะมีลูกชายพ่อแม่ดูแลนะคะ
We are now here. We have a near gate, this one, just only by work five minutes.
อื ม
But we not started from this gate because Clyde Mountain.
อื ม
We have car, we have service.
เออ
We drop off to the here for you
โอ้
in the morning. You can start from here, easy way come down. You see first museum,
อืม
Cleopatra Theater, Hierapolis.
อืม
Come to the here.
อืม
Take your shoes, your hand,
อ๋อ
and easy way come down hotel.
อ๋อ
Okay?
And this way, this way.
This side is closed now.
Oh.
You can see just only this side.
Decoration the
Oh.
This side, okay?
อ๋อแต่ก็ยัง but still have เนาะ
No, here.
But why they close this side?
Government closed already.
The renovation, I think, something.
Oh. Reno. ตะกี้ก็จะเป็นเจ้าของลูกชายนะคะ ที่เขาดูแลที่พักเขาก็จะอธิบายว่าพวกเราจะไปเที่ยวตรงตรงไหนบ้างของปามุคาเล่นะคะ จากนั้นพวกเราก็ออกมาเดินสำรวจชิลๆบริเวณเอ่อรอบนอกก็จะมีพวกร้านค้าร้านอาหารขายของตรงนั้นก็จะเป็นตรงปราสาทหินปุยฝ้ายนะคะ ปราสาทปุยฝ้ายสีขาว ซึ่งก็จะเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นเอ่อมรดกโลกของที่ท่องเที่ยวของตุรกี เขาก็จะมีแสงแสงพรึบพรับเปลี่ยนเป็นหลากหลายสีสวยงามนะคะ ซึ่งเขาก็จะปิดประมาณสองทุ่ม ซึ่งสองทุ่มที่ตุรกีนี่ก็ยังไม่มืดนะคะ แต่นี้ประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว พวกเราก็มาเดินชมบรรยากาศ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพวกเราจะโชว์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างน่าตื่นเต้นแค่ไหน สีสันสวยงามมาก มาพวกเราก็ตื่นเต้นนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของปราสาทหินปุยฝ้าย Pamukkale Castle ตรงนี้ก็จะเป็นจุดร้านขายของที่ระลึกร้านขายอาหาร ซึ่งเมนูรายการอาหารก็จะคล้ายๆกัน ก็จะมีเมนูพวกปลาเมนูเนื้อ แล้วก็พวกไก่นะคะ แต่พวกเราจะกินอาหารเย็นที่ที่พักของพวกเรา เพราะว่าก็สนับสนุนธุรกิจครอบครัวนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โอเค We will come back again. Thank you. Thank you. เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย